มีไข้และน้ำมูก พ่อแม่ดูแลถูก ลูกๆสุขสบาย การเช็ดตัวลดไข้ที่ถูกวิธี ขณะนี้เวลา สิบนาฬิกา คุณแม่คะ ตอนนี้น้องมีอุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดสอง องศา มีไข้สูงนะคะ ปกติแล้วอุณหภูมิของคนเราจะอยู่ที่ สามสิบหกจุดห้า ถึง สามสิบเจ็ดจุดสี่ องศาค่ะ น้องมีไข้สูงนะคะ คุณแม่ให้น้องทานยาลดไข้ไปตอนกี่โมงคะ
น่าจะประมาณเก้าโมงค่ะ
งั้นตอนนี้คุณแม่เช็ดตัวลดไข้ให้น้องไปก่อนนะคะ
ให้น้องกินยาเลยไม่ได้เหรอคะ ทำไมต้องเช็ดตัวด้วย
คุณแม่คะ ยาลดไข้จะมีฤทธิ์อยู่ สี่ ชั่วโมงค่ะ ตอนนี้น้องยังทานยาไม่ครบ สี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ถ้าให้ยาลดไข้ก็จะได้รับยาที่เกินขนาดค่ะ วิธีที่จะช่วยให้ไข้ของน้องลดลงในตอนนี้ก็คือการเช็ดตัวลดไข้นะคะคุณแม่
แล้วเช็ดตัวลดไข้จะช่วยน้องได้ยังไงเหรอคะ
การเช็ดตัวลดไข้จะทำให้หลอดเลือดที่ผิวหนังขยายตัว เป็นวิธีการระบายความร้อนออกจากร่างกาย ความร้อนจากร่างกายผู้ป่วยจะถูกนำออกจากผิวหนังไปสู่อากาศโดยรอบ แต่การทานยาลดไข้จะช่วยให้ไข้ลดลงได้ก็จริงค่ะ แต่ไม่ได้ไปแก้ไขสาเหตุของการเกิดไข้นะคะ หากยาหมดฤทธิ์ อาการไข้ก็จะเกิดซ้ำขึ้นอีกได้ค่ะ ผู้ป่วยจึงควรที่จะได้รับการเช็ดตัวลดไข้ หากเช็ดตัวแล้วอาการไข้ไม่ลดลง จึงจะได้รับประทานยาลดไข้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เราจะต้องเช็ดตัวน้องยังไงเหรอคะ ยังไม่เคยเช็ดตัวน้องเลย
ขั้นตอนการเช็ดตัวลดไข้ เตรียมของใช้ได้แก่ กะละมังเช็ดตัวพร้อมน้ำอุ่น ผ้าขนหนูผืนเล็ก สองถึงสี่ ผืน และผ้าเช็ดตัวผืนใหญ่ หนึ่ง ผืน ปิดพัดลมหรือเครื่องปรับอากาศเพื่อไม่ให้ผู้ป่วยหนาวสั่นขณะเช็ดตัว สาม ถอดเสื้อผ้าของผู้ป่วยออก สี่ ใช้ผ้าขนหนูผืนเล็ก ชุบน้ำให้ชุ่ม และปิดให้หมาด เริ่มการเช็ดบริเวณใบหน้า หน้าผากและซอกคอ จากนั้นเช็ดบริเวณลำตัว โดยลูบเข้าหาตำแหน่งของหัวใจ ทำซ้ำ สองถึงสาม ครั้ง ต่อไปเช็ดที่แขน โดยใช้ผ้าชุบน้ำลูบแขนทีละข้าง เริ่มจากปลายแขนเข้ามาสู่หัวใจ เช็ดขา โดยใช้ผ้าชุบน้ำลูบขาทีละข้าง จากปลายขาเข้าสู่หัวใจ ทำซ้ำ สองถึงสาม ครั้ง จากนั้นลูบตัวบริเวณด้านหลัง โดยให้ผู้ป่วยตะแคงตัว เริ่มจากบริเวณต้นคอเข้าสู่หัวใจ พักผ้าไว้บริเวณส่วนต่างๆ ได้แก่ บริเวณหน้าผากและซอกคอ ซอกรักแร้ และข้อพับใต้เข่า ซอกขาหนีบ โดยจะใช้เวลาเช็ดตัวประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที คุณแม่คะ ตอนนี้ไข้ของน้องลดลงแล้วนะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดสาม องศา ไม่ไข้แล้วค่ะ
จริงเหรอคะคุณพยาบาล ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าครั้งหน้าลูกมีไข้อีก ดิฉันจะเช็ดตัวตามที่คุณพยาบาลสอนนะคะ